สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS อีกแล้วกับเกม Dragon Traveler ครับผม วันนี้ MaDeS ก็จะมา preview skill ตัวละครของ Apollo นะครับ EX ธาตุแสงตัว damage แล้วก็มีในส่วนของเรื่องทีมที่เขาเล่นเซิร์ฟจีนนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปรับชมกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับผม ไปเลย Over Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ เว็บเติมเกมราคาถูก เติมเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ไม่มี refund บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงครับ ก็มีรับเติมเกมอาทิเช่น Genshin Impact Wuthering Waves Arknights Endfield Atopia Dragon Traveler ก็มีนะ เพื่อนๆสามารถทักไปที่แฟนเพจ Over Top Up หรือจะเป็น Line at Over Top Up หรือจะเติมผ่านหน้าเว็บก็ได้เช่นกัน ฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยนะครับ ตัวละครอพอลโลนะครับ จริงๆอพอลโลก็มีอยู่ในเกมนะตอนนี้แล้วของเซิร์ฟ global เรานั่นเอง ถ้าใครที่ได้แบบ 5 เศษตัวละครก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ก็จะมี preview ตัวละครทีมที่เล่น แล้วก็จะมี gameplay ให้ดูนิดหน่อยของเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ ที่ผมหาข้อมูลมาอ่ะเทพแห่งดวงอาทิตย์อพอลโลก็จะเป็นมังกรวิญญาณ หรือเรียกมังกรกระดูกนะ แล้วก็จะมีในส่วนของธาตุแสงนะครับ เป็น EX อีกแล้วนะครับพี่สายเติมน้อยนี่คิดหนักเลยมาอีกแล้วกิจกรรมแบบนี้แต่ว่ามันก็มีกิจกรรมแบบเช่นคุณทำอพอลโลแบบ1ม่วง อะไรพวกนี้คุณก็ได้ของกลับไป มองว่าใช้งบมานะอ่ะมาเริ่มกันที่ skill ในส่วนของพรสวรรค์ใช้อะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะคือผนึกรุ่งโรจน์นะครับเป็นพรสวรรค์หลังจากที่เขาโจมตีทั่วไปนะสร้าง damage เขาจะแนบผนึกรุ่งโรจน์คือภาษาไทย ก็คือทำให้ฝ่ายเนี่ยลดต้านทานคี75 หน่วย stack สูงสุด 10 stack นะครับต่อเนื่องโอ้15 วินาทีนะก็คือลดสูงสุดอยู่ที่ 750 หน่วยค่อนข้างเยอะเลยแหละ เมื่อ skill ของตนสร้าง damage นะครับเมื่อเป้าหมายมีผนึกรุ่งโรจน์เนี่ยทุก1 stack ของช่วงการทำ damage นะเขาจะแนบ damage กายภาพเท่ากับ HP สูงสุดอยู่ที่ 2% ตรงนี้นะแก่เป้าหมายเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แล้วก็จะไม่เกินพลังโจมตีของตนนะครับ 30% โหแล้วก็มีในจำนวนของการทำดาวนะครับ เช่นอันเนี้ยถ้าคุณเลเวล2ใช่ไหมทำไป1ม่วง หลังจากเริ่มโจมตีอีกฝ่ายเอาหลังทั้งหมดจะได้รับแรงจูงใจ โอ้โห ทีมแสงนี่หวานเจี๊ยบกราเบียสลอเรลีน หวานเจี๊ยบ แล้วก็เริ่มทำแบบทำม่วงขึ้นมา3ม่วง6ม่วง1แดงอะไรก็ว่าไปนะ1รุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุกครั้งที่เขาแบบว่าถ้าไม่ตายสร้างคีนะเขาจะมอบโล่เท่ากับพลังโจมตี 12% ต่อเนื่อง 10 วิสามารถซ้อนทับได้ 20 stack ครับผม 12 คูณ 20 เยอะอยู่นะ มีมอบโล่ด้วยก็คือกันพวกตัวล้วงแหละล้วงหลังพวกฮาเดสอะไรเงี้ยแมวอย่างเงี้ยครับแต่ฮาเดสตีแรงนะดาวลุงอ่ะทุกครั้งเมื่อตนได้ผนึกรุ่งโรจน์10 stack นะครับ damage คีการต่อสู้ที่อยู่ในสนามตนเนี่ยก็คือเอาง่ายๆจะเพิ่มที่ damage ถาวร 8% สามารถ stack ได้ 10 stack ก็คือ 80 หน่วย 80% แหละครับเรียกง่ายๆ 80% แล้วก็มีเลเวล 5 เนี่ยเพิ่ม ATK 8 แล้วก็เพิ่มคีก็คืออัตราคีนะครับ 120 หน่วย ให้แก่ตัวเราเองก็คืออพอลโลและเลเวล 7 ดาวตัน เพิ่มคี200โอ้ตัวนี้ทำค่าคีถึง 600 ได้นะเนี่ยคีบ่อยด้วยถ้าทำ600 จริงๆก็ค่าคีก็ 450 ก็แอบคีเยอะนะ แต่จริงๆถ้าทำถึง 650 เนี่ยกำลังดีเลย ว่าตัวนี้ทำได้ แมวผมก็ทำค่าคีประมาณ 600 นะ เอาไปลงรามประลองไงเฟนรีแล้วก็ในส่วนของถ้าไม่ตายนะครับธนูด้ามดับอาทิตย์ใช้เกรดแค่ 3 เองนะ ถ้าแบบโดน skill ของเชลซาร์ไปจะเหลือ 2 ก็ 2 หน่วยก็ยังถือว่าประหยัดมากอยู่นะ ก็ถือว่าใช้น้อยกว่ากาเบรียสนะครับกลายร่างเป็นดวงอาทิตย์ยังใช้คำว่าเป็นอาทิตย์ว่าต้องเป็นดวงอาทิตย์นะยิงธนู 30 ดอกครับ ก็คือเป็นเส้นตรง แต่ละดอกจะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ 74%ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ทุกครั้งที่ทีมเรานะครับถูกเอาชนะตนเนี่ยจะได้รับคำพูดสุดท้ายก็คือ last word นั่นเอง เมื่อตนมี last word ทุกๆ 5 stack จะยิงธนูเพิ่มอีก 10 ดอกก็คือจาก 30 ก็เพิ่มมาอีก 10 เป็น 40 แล้วก็ skill เฉพาะครับ แสงธนูสายฝน ดาบฝนตกลงสร้าง damage กายภาพเท่ากับการโจมตี 5 รอบ แก่หน่วยฝ่ายศัตรูในระยะวงกลมก็คือ damage AOE ใหญ่มาก 34% ว้าวแล้วก็จะมอบคำพูดสุดท้ายด้วยนะครับและแถมเพิ่ม speed โจมตีกับตัวเองอีกต่างหากคำพูดสุดท้ายเนี่ยที่เราจะได้นี่ก็แอบน่าสนแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเราได้ attack speed มันก็จะไปโคกับตัวที่เป็นพรสวรรค์นะครับเมื่อโจมตีทั่วไปก็คือเรายิงเร็วยิงทั่วไปเร็วๆก็จะไปแปะในส่วนของผนึกรุ่งโรจน์ได้ stack ได้เต็มเร็วเร็วขึ้นนั่นเองแล้วก็มีในส่วนของ skill พิเศษเจตนารมณ์ของอาทิตย์ทำไมไม่ใช่คำว่าเจตนารมณ์ของดวงอาทิตย์วะ <laughs> ไม่หรอกผมหยอกเล่นหลังโจมตีทั่วไปตนจะสร้างคีแก่เป้าหมายที่มีผนึกรุ่งโรจน์มีโอกาส 17% ที่ทำให้ตนได้แรงจูงใจ หากเป้าหมายมีผนึกรุ่งโรจน์เต็ม stack ฮีโร่ฝ่ายเราที่ใกล้ที่2คนคือจะได้แรงจูงใจก็คือเพื่อนเรา2คนอะที่อยู่ใกล้ๆเราอะข้างหลังอะเอาง่ายๆกาเบียสอะได้แรงจูงใจแล้วก็รอเลยดีไม่แน่ใจว่าตอน ulti แล้วก็ตอนที่เขาพุ่งไปอยู่บอสหรือแนวหลังอะไรเงี้ยก็ไม่มีโอกาสจะได้ไหมเพราะว่าพุ่งปุ๊บมันก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยอะรอเลลีนไม่เหมือนกาเบียสที่มันแบบพุ่งไปฟันแล้วก็กลับมาที่เดิมไงที่กาเบกาเบรียลแล้วก็ skill ลับครับในขณะเดียวกันเมื่อตนมีแรงใจและแรงจูงใจนะไอ้แรงใจแรงจูงใจทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วมันคือการ buff damage แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับจะเข้าสู่พรได้รับพรด้วยโจมตีทั่วไปเนี่ยจะยิง damage กระจายเท่ากับพลังโจมตีของตน1รอบเพิ่มก็คือ 95% damage ยิงกระจายจะนับว่าเป็น damage ทั่วไปแต่ไม่สามารถคีได้ damage กระจายไม่แน่ใจว่าเป็น damage ชิ่งหรือเปล่าครับอันนี้อาจจะต้องรอดูตอนที่ตัวละครเขาเข้ามาจริงๆก็เดี๋ยวเอามาเล่นเอามา test นะในส่วนของอพอลโลแจ่มๆเลยแล้วก็ skill น่าสนใจค่อนข้างเยอะ อพอลโลในทีมแสงนะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนในภาพนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเอาไปตีบอสอ่ะบางคนเขาก็ไม่ใส่ตัวแท้งก็คืออาทิน่าหรืออะไรก็ตามเขาจะใส่เป็นกอบลินนะครับตัว buff damage ก็ใส่ตัวนั้นได้เห็นไหมบางคนก็ไม่ได้ใส่ลอเรดีนใส่เป็นไครอนเอามา buff ก็ได้เช่นกัน แต่จริงๆอพอลโลเนี่ยก็ใช้เกรดไม่เยอะมากก็คือใช้ 3 แต่กาเบรียลเนี่ยใช้ 4 ถูกต้องไหมทีมก็จะประมาณนี้ครับมีตัวลดเกรดมีตัว heal แรงๆอย่างเช่นเทเลซาร์นะครับหรือจินนี่ที่เราเรียกกัน มีตัว boost damage เจ๋งๆก็คือวิเวียนก็สามารถเอาไป boost damage อพอลโลได้นะครับหรือจะ boost damage กาเบียสก็ได้เช่นกันแต่บางท่านอาจจะแบบกาเบียสไม่ได้ดาวเยอะอาจจะ3ม่วงอย่างเงี้ยครับก็เพชรไม่พอแต่ต้องบอกเลยว่าอพอลโลเนี่ยเป็นตัวตีบอสที่เก่งไต่ด่านพอได้ไต่หอได้แต่ PP เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทราบนะอาจจะต้องลอง test หน้างานอย่างเดียวเลยเราเลยเรารู้กันอยู่แล้วครับเก่งผมก็ใช้ตลอดตีวงตีบอสไต่หอท่าแสงไต่หอทีม2ก็ใช้นะครับ PP 3ทีมลอเรดินผมก็ใช้กาเบียสก็ใช้ได้ทุกที่อยู่แล้วทีนี้ก็ใช้ทุกที่อยู่แล้วนะวิเวียนเนี่ยผมก็ใช้ทุกที่นะวันนี้ไม่มีที่ไหนที่ผมไม่ใช้นะวิเวียนเพราะว่าตั้งแต่วิเวียนมาเนี่ยทีมในหอคอยผมอย่างเช่นทีม2อินฟิกแล้วกันทีมแรกเนี่ยผมจะเล่นมันเป็นพวกแบบกาเบียสทีม2ผมก็เอาวิเวียนไป buff ในส่วนของอินฟิกอย่างเงี้ยครับ damage ก็พุ่ง ต่อให้มอนตัวฮิวเยอะผมก็สู้ damage ได้อยู่ ก็ทีมประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปตีบอสคุณอาจจะเอาอัลติน่าออกแล้วใส่เป็นกอบลินเขียวตีกองตึ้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 งอันนั้นก็เพิ่ม damage ให้คุณได้เยอะแล้วก็ทำให้คุณได้คะแนนได้เยอะขึ้นนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดสายงบน้อยสายฟรีเนี่ยอันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลยว่าอพอลโลเนี่ยอาจจะต้อง1ม่วงขึ้นถ้าคุณจะทำจริงๆนะถ้าจะทำแต่ถ้าคุณไม่มีงบเลยตั๋วไม่มีอะไรก็ตามก็ห้ามได้ครับเพราะว่าคุณไม่ได้มีงบขนาดนั้นถูกต้องไหมแต่ถ้าสายเติมเนี่ยสายเติมแบบสุลต่านแล้วกันคนมีงบจริงๆก็แนะนำก็1แดงได้นะครับมีงบแบบมากๆเลยนะ1แดงได้3ม่วง4ม่วง3ม่วง6ม่วงได้อยู่ที่งบของเราเลยถ้าแบบสุลต่านแบบเวอร์เลยก็เขาคงไปดาวลุ้งกันนะอพอลโลเขาก็อยาก test damage อยากเล่นตัวแบบ EX แต่ทุกตัวในเนี้ยเอาจริงๆอ่ะตัวที่เราเปิดหาได้ง่ายๆเลยอ่ะสำหรับผมนะก็จะมีกาเบียสใช่ไหมแล้วก็วิเวียนเพราะมันมีตู้ rate up ไอตัวที่อยู่ในถาวรอย่างเช่นลอเรนเนี่ยลอเรนก็บางคนก็ไม่มีก็เข้าใจเทราซักไม่ต้องพูดถึงเลยในตู้ถาวรเนี่ยก็จะออกนะครับอาทิน่าเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเราก็ใช้ตัวอื่นได้ในกรณีที่เอาไปผ่านด่านเราก็อาจจะใช้โอเบรอนนี่ใช้ไปก่อนหรือจะใช้เป็นเทพีตกสวรรค์นะครับตัวนั้นก็ได้เหมือนกันตัวนั้นก็ไปแบบมีธาตุแสงในตัวหรืออนาคตคุณจะรอซีซ่าก็ได้นะครับเอามาช่วยตัวแท้งแต่อีกไกลซีซ่ากว่าจะมาเดี๋ยวเกมก็จะเอาชิงหลงมาอีกซึ่งชิงหลงก็อาจจะมาวันที่12ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ชิงหลงอาจจะเป็นปอมเปก็ได้นะมันมีปอมเปกับชิงหลงอ่ะ2ตัวก็จะเป็นตัวร้ายแต่ถ้าเอาจากชุดแฟชั่นที่เขา spoil มา costume ก็จะเป็นชิงหลงแหละเพราะว่าชุดแฟชั่นที่จะเข้ามาก็จะมีอาทิน่ามีเชลซาร์นะครับมีชิงหลงและอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวใดสักตัวแหละในนั้นมีทั้งหมด4ตัวโอเคก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับที่ผมจะพูดถึง skill ตัวละครแล้วก็แนะนำทีมคร่าวๆเจอกัน
อพอลโล
เดี๋ยวผมให้ดู gameplay คร่าวๆของอพอลโลแล้วกัน ในทีมก็จะมี Ares นะครับ มีซีซ่า ไม่ไอซีซ่าก็อาร์ติน่านะเป็นชุดคอร์ส แล้วก็มีวิเวียนครับ กาเบียส อีกตัวหนึ่งตัวกลางก็จะเป็นอพอลโลครับ ตัวลงมาข้างล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นน้องลินหรือเปล่านะจำตัวละครไม่ได้ แล้วก็มังกรแสงเดี๋ยวเราไปลุยกัน มาถึง buff ก่อน โอ้ โห damage ธนูนะโหธนูก็แรงอยู่นะ อันนี้ทีมแสงแบบครบเครื่องเลย แต่ว่าอพอลโลอยู่แนวหลังครับยิงได้ buff อาเบียก็ช่วยทำ damage อีก ปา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 ปึ้ง อันนี้น่าจะในหอคอยไม่ก็ อะไรสักอย่างอพอลโลยิงตึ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 งโอ้โหหายเลยโอ้ธนูแรงมาก แต่ว่าต้องดาวลุงอะดิ
目标已进入固定
เนี่ยมันยิงเป็นเส้นตรงเห็นไหมยิงปุ๊บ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 
目标已进入固定区域。
อันนี้คือ damage อพอลโลนะว่าแบบโอ้โหตึงมาก อันนี้เป็นทีมไฟนะ ให้ดูทีมไฟคร่าวๆด้วยดีกว่าไหนๆเราได้ให้ดูอพอลโลไปแล้ว อันนี้ทีมไฟก็มีทอนะครับ มีทอด้วย แล้วก็อาทิน่าใช่แปลว่าอันเมื่อกี้ทีมแสงคือซีซ่าครับส่วนอันเนี้ยคืออาทิน่าครับ แอบน่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเรามาป้ายยาทีมอื่นด้วย โอ้โหรวบมอน แล้วค่อยๆแบบค่อยเคลียร์ค่อยชง เน้นแบบรวบมอนอย่างเดียวเพราะว่า damage หลักๆเขาคือทออยู่นะ โดนฮาเดสล้วงหลัง เขาโดนเก็บเห็นปะโดนฮาเดสเก็บอันนี้แบบให้ดูสนุกสนุกนะแต่ว่าทีมแสงนะก็มีที่เราดูกันเมื่อกี้ทีมแสงใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของตัวละครเนี่ยก็จะมีซีซ่าเพราะว่าอาทิน่าเขาอยู่อีกทีมหนึ่งแล้วก็มีอาเรสมีวิเวียนมีอพอลโลมีกราเบียสส่วนตัวสุดท้ายนี่แหละคือตัวอะไรยังไม่ทราบเท่าไหร่ตัวไม่แน่ใจว่าใช่น้องลินหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมแสงที่เขาเล่น gameplay ก็คือยิงกระสุนดึงยาวๆแบบแต่แรงอยู่นะแต่ว่าดาวลุ้งไงมันก็เลยแรงแถมมี buff damage อีกนะก็คือเอาวิเวียมา buff damage ให้กับอพอลโลอันนี้ก็เอามาอาจจะเอามาลง content อะไรสักอย่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นหอคอยแหละเพราะว่าอันนี้เลขเหมือนเลขหอคอยชั้นที่ 1603 อีกไกล ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิป preview ตัวละครอพอลโลตัว damage ธาตุแสงนะครับ EX เดี๋ยวเจอกันตอนตัวละครมาเดี๋ยวไป test ได้กันในไลฟ์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกับ MaDeS Channel ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีจ้า ไปแล้ว